สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่องแบ่งปันสุขนะจ๊ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ ใบนี้พบกับลาวพัฒนาเด้อจ้า ลาวพัฒนา กุ้งมังกรหรือแอดกุ้งพารวย รูดศูนย์เด้อจ้าแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดห้าสี่ ใบนี้รูดสามเด้อจ้าศูนย์สามสองสามหกสามสามห้าสามเจ็ด จ้า ใบนี้เพิ่นก็มีสามโตนำเด้อจ้าห้าศูนย์สามหกสองสามสองสามห้าศูนย์สามเจ็ดเด้อจ้า ใบนี้แอดเสือเด้อจ้า เน้นเก้ากับหก เก้าศูนย์เก้าสามเก้าสองเก้าสี่เก้าแปด เก้าเจ็ดสี่สามเด้อจ้าแอดเสือแอดเสือนี่ บางเทื่อก็เห็นของเพิ่นบางเทื่อก็บ่ได้เห็นเด้อจ้า น้าอ้วนรูดสามกับสี่สามสองสามสามหนึ่ง สามศูนย์สามเก้าสี่สามสี่สองสี่หนึ่งสี่เก้า น้าอ้วนเพิ่นก็มีสามโตนำเด้อจ้า แอดรัชนก รูดสี่กับห้า ผู้ใดบ่ทันก็แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้อง อันนี้แอดโคราชลักไก่ชนวิ่งสี่วิ่งสี่กับห้าเพิ่นเข่าดูก็เลยลองเอามาเบิ่งแต่ว่าพงเพิ่นมีหลายต้องแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้อง แอดโคราช แอดสายฟ้าสี่ เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่ง งวดนี้เพิ่นฟันสี่โตได้ห้าแปด ห้าแปดสี่หนึ่งเด้อจ้าแอดสายฟ้างวดที่แล้วเพิ่นรูดเด้อจ้า กาญจนาดิต รูดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์สี่หกสี่แปดศูนย์หกศูนย์หกสี่ แปดศูนย์หกสี่เน้นศูนย์หกกาญจนาดิตงวดที่แล้วเพิ่นเข่าเด้อจ้า เหนือเมฆนีออนวิ่งเก้ากับศูนย์ หนึ่งสี่หาหนึ่ง สี่หนึ่งหกเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเด้อจ้าเหนือเมฆนีออน ใบนี้แอดมินโฮรูดหนึ่งกับหาหนึ่งสี่หนึ่งหาหนึ่งเจ็ด แอดนาย รูดหก เก้าห้าเก้าหกเก้าแปดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดสองห้าสองหกสองแปด รูดหกแอดนายจ้ะ แอดไต่ฟ้า หกสี่หกห้าหกหกหกเก้ารูดหกเด้อจ้ะแอดไต่ฟ้า แอดไต่ฟ้างวดที่แล้วเพิ่นเพิ่นเข้าบ่บูจำบ่ได้ล่ะพี่น้อง นาสิรุดอ่ะงวดที่แล้วนี่รุดหลายเจ้าอยู่ งวดที่แล้วเขาบ่กี่เจ้าดอก แอดมยมแดงนำโชครูดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดห้า เจ็ดห้าเจ็ดหกแอดมยมแดงงวดที่แล้วเพิ่นเขาทั้งบนทั้งล่างเด้อจ้า แอดทะเลใจรูดแปดกับเก้าเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกแปดศูนย์แปดสี่แปดห้าแปดเก้า แอดทะเลใจเด้อจ้างวดที่แล้วเพิ่นกะรุดเด้อจ้างวดที่แล้วรุดหลายเจ้าอยู่จ้า แอดปูเลขวินเก้าห้าศูนย์สี่ แอดปูนี่ บางงวดเพิ่นก็เข้าดีอยู่แต่ว่างวดที่แล้วนี่น่าสิรุดมั้ง แอดฟินิกรูดหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแอดฟินิกเด้อจ้า แอดฟินิกงวดที่แล้วเพิ่นให้รูดแปดรูดเด้อจ้ามันเข้าเก้าสี่เอ้ยเก้าห้าเนาะ แอดดาสายรูดรูดหกกับศูนย์ เน้นหกเด้อจ้าเก้าศูนย์เก้าสี่ หกสี่หกศูนย์สี่ศูนย์สี่หกศูนย์ แอดดาสายรูด แอดบักฮัมหน่อยรูดสองสองเก้าเลขวินหนึ่งสองหกเก้า แอดบักฮัมหน่อยเด้อจ้า แอดบักฮัมหน่อยนี่ฮะลังเทื่อเพิ่นกระจับเพิ่นกระจับคู่บ่ถือเด้อพี่น้องต้องเบิ่งเลขวินเพิ่นนำ แอดการ์ตูนเด้อจ้าสามตัวบน เพิ่นเพิ่งให้มาเทื่อแรก อันนี้สองตัวบนเพิ่นแอดการ์ตูนสองตัวเพิ่น เน้นเก้ากับศูนย์เก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดบนล่างไปกับแอดการ์ตูนจ้ะ หนุ่มสุพรรณ เจ็ดกับแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองหนุ่มสุพรรณเด้อจ้ะ แอดสมัย รูดแปดกับสี่สองแปดสามแปดสี่ห้าสี่เก้าฟันสี่แปด เจ็ดสี่แปดเจ็ดสามแปดสอง เจ็ดสองแปดห้า เก้าสี่แอดสมัยงวดที่แล้วเพิ่นฟันหาเพิ่นฟันเก้าหาตัวเดียวเด้อจ้ะเข่าเด้อจ้ะ งวดนี้เพิ่นฟันสี่แปดเด้อจ้ะ จ้าขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ